ญาญ่าหอบดอกไม้ช่อโตให้กำลังใจณเดชน์ลั่นไม่เคยรู้สึกภูมิใจขนาดนี้มาก่อน เปิดม่านการแสดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ฟ้าจรดทราย ที่ทุกคนรอคอยมามากกว่า สิบเจ็ด ปี อีกหนึ่งกำลังใจของณเดชน์คุกิมิยะเมื่อหวานใจญาญ่าอุรัสยา หอบดอกไม้ช่อโตเข้าไปให้กำลังใจณเดชน์ในการแสดงละครเวที พร้อมเปิดใจบอกว่าไม่เคยรู้สึกภูมิใจขนาดนี้มาก่อน ณเดชน์ซ้อมร้องเพลงตลอดเวลา จนเพลงนี้ติดอยู่ในหัวญาญ่าก่อนนอนทุกคืนปกติไม่ค่อยพูดชมกันบ่อย แต่พอได้ดูการแสดงแล้วญาญ่าถึงกับอดที่จะออกปากชมต่อหน้าไม่ได้ จนแฟนหนุ่มงงว่าทำไมชมเยอะจัง และอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ญาญ่าเห็นแล้วว้าว คือซิกแพคของณเดชน์ เชื่อว่าเดี๋ยวแฟนๆก็คงได้เห็นกัน นอกจากนี้ญาญ่ายังเล่าถึงโมเมนต์ฉลองวันครบรอบขอแต่งงานหนึ่งปีว่าไม่ได้มีอะไรมาก แค่ทานข้าวที่บ้านด้วยกันเฉยๆ แต่ที่ดูหวานมากเนื่องจากณเดชน์จัดดอกไม้ เพราะว่าอยากให้เหมือนวันที่ขอแต่งงาน ซึ่งก็น่ารักดี